ม่ขาคิดว่าพระแม่คงจะงานยุ่งคงจะงานเยอะขอสมัครเป็นมือขวาพระแม่เพื่อมาทำงานจัดหาคู่ช่วยแบ่งเบาภาระพระแม่ อย่างเงี้ยได้ไหมคะอาจารย์พระแม่จะโกรธไหมคะ
พระแม่ลักษมีท่านไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดหาคู่ คุณเข้าใจผิด
โอ้แต่คนชอบไปขอเนาะ
ใช่รู้ไหมใครเป็นคนชอบหาคู่ให้คน
อืม
พระแม่อุมา
พระตรี
พัตรี
ไม่ใช่
ตรีศิวะ
พระตรีมูรติเป็นคนชอบจัดหาคู่ให้คน
ใช่เหรอ
บริษัทคุณน่ะ
เออ
ควรจะต้องไปหาพระตรี
พระตรีมูรติอยู่ที่
พระแม่ลักษมี
เซ็นทรัลเวิลด์
อ่ะเราทำความเข้าใจกันก่อนนะพระตรีคือคนที่จับหาคู่ให้คู่คน
เออ
อื
อ๋อ
ม
พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระแม่พวกนี้ท่านเป็นคนที่ชอบโมทนากับความรัก
อ๋อ
คนท่านก็จะ happy มีความสุขท่านก็อยากให้คนรักกันแต่คนที่คอยเป็น เหมือนกับกามเทพพ่อสื่อจริงๆอ่ะคือท้าวคือพระตรี พระตรีมูรติท่านจะเก่งเรื่องนี้มาก
อ๋อ
พัตติ
แล้วรู้ไหมพระตรีมูรติอยู่ไหน
กำลังจะถามพอดีค่ะ
อยู่ไหนองค์ไหนดีคะ องค์ไหนดีคะ
เห็นไหมพระตรีมูรติที่ดีที่สุดเข้มแข็งที่สุดแล้วเหมาะเรื่องการขอเรื่องคู่ที่สุดเลยอยู่ใต้ตึก
วัดแขกไหมอะ
Empire อยู่หน้าตึก Empire
เอ็มไพร์
หน้าตึกเอ็มไพร์
ใช
วัน่นี้เจอกัน
ตึก Empire ตรงสาทรครับ
เทคนิคการกราบพระตรีมูรติเดี๋ยวให้บีเดานะกราบพระพรหมก่อนขอฝากเป็นลูกแล้วก็ไปพระสุรติพระพิฆเนศ
อันนี้ไม่ต้องครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้ถ้าไหว้พระตรีไม่ต้องคืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าพระตรีคือใครพระตรีเนี่ยเกิดขึ้นมาโดยพระแม่กาลีเป็นคนสร้างกายเนื้อโอเคนะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็พระพรหมประทานพรมาเอาพลังของพระพรหมมา 30% พระนารายณ์ 30% แล้วก็
อืม อ๋อก็คือรวม
อ๋อ
พระศิวะ 10% เขาก็เลยเป็นพระตรีคือเป็น
อ๋อ
ทั้งสาม
พระที่รวมพลังของสามเทพไว้
อืมอืม
ดังนั้นไม่ต้องไปฝากเนื้อฝากตัวกับใครครับเวลาไหว้พระตรีไปหาพระตรีแล้วขอท่านเลย
อ๋อ
อื
แต่ไปขอความรักกับท่านไม่ได้นะ
ม
เอาใหม่นะท่านเป็นคนชอบจัดแจงหาคู่ให้คน แต่ถ้าจะขอความรักเช่นตัวฉันเองอยากมีความรักต้องไปขอพระแม่ลักษมีทำตามขั้นตอน
อืม
อืม
คุณจะได้ความรักแต่ถ้าเป็นบริษัทอย่างผมเนี่ยเวลาผมจะจับคู่ให้คนเวลาผมจะให้คำปรึกษาด้านความรักใครผมต้องไปไหว้พระตรีมูรติผมจะได้เป็นคนจัดการให้คนเขารักกันสำเร็จ
อ
อื
๋
ม
อถ้างั้นอาจารย์เผือก บีต้องไปไหว้ใหม่แล้วก็ขอเป็นมือขวา พระแม่พระตรีมูรติแทน
พระตรี แล้วก็เอาพวกดอกกุหลาบเอาพวกน้ำแดงไปไหว้ท่าน
อ๋อน้ำแดงของแดง
อ๋อถ้าอยากจะให้อ้าวถามนอกเรื่องความรักไม่เอาแล้วอาจารย์ขาถ้าอยากจะเป็นมือขวาพระตรีมูรติแล้วแบบว่าให้กิจการรุ่งๆปังปังปังเฮงเฮงเฮงรบกวนขอเคล็ดลับค่ะอาจารย์ เอาอะไรไปไหว้ไหว้ยังไงเอ๋ยพูดยังไงคะ
วิธีการนะครับวิธีการอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราไปที่ใต้ตึกเอ็มไพร์
อืม อืม
นะครับแล้วก็เดินออกไปข้างหน้าตึกเนี่ยมันจะมี เทวรูปพระตรีอยู่
ค่ะ
เข้าไปไหว้พระตรีแล้วก็คุยกับท่านไม่ต้องไปท่องนะโมตัสสะไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นมาถึงปุ๊บเอาของไหว้วางให้ท่านก่อนแล้วพูดกับท่านเลยว่า
อืม
ดิฉันหรือกลุ่มพวกเราเนี่ยเป็นบริษัท เนี่ยบริษัท Bangkok Matching นะเป็นบริษัทที่จะจัดหาคู่นะ
Bangkok Matching อืม
ขอให้เราจัดหาคู่ให้ผู้คนสำเร็จลุล่วงขอเป็นมือขวาของท่านที่จะเป็นตัวแทนพระตรี
อืม
ในการจัดหาคู่ให้ผู้คนให้เขารักกันให้เขามีความผูกพันที่ดีต่อกันและกัน
อืม
คุยตรงๆอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ เท่านั้นเอง
แล้วเวลาคุณคู่ให้ ใครมันจะสำเร็จง่ายขึ้นเยอะ
อ๋อโอเคโอเคแล้วอันนี้คือแบบเรียกลูกค้ามาสมัครเยอะๆด้วยไหมคะอาจารย์
ถ้าเรียกลูกค้ามาสมัครเยอะๆต้อง เนี่ยแหละไปทางไปพระพรหมไปก่อนไปเราทำอย่างแรกไปสมัครเป็นมือขวาพระตรีมูรติก่อนเสร็จปุ๊บเราไปไหว้พระพรหมไหว้พระ ตามขั้นตอนเมื่อกี้เนี่ยครับแล้วก็บอกแม่แม่รักษมีหนึ่งเราต้องเป็นจับคู่ให้คนได้สองเราต้องให้ความรักกับคนได้ด้วยดังนั้น เราต้องมีทั้งสองอย่างเลยทั้งความรักและเป็นมือขวาในการจับคู่
อ๋อ โอเค
อืม
เดี๋ยวเราทำเลยอาจารย์เป็นสิ่งสำคัญสุดต้องทำ
จริงๆ จริงๆถ้ามีโอกาสเจอกันนะครับผมมี พระตรีมูรติที่ปลุกเสกมาดีมากเดี๋ยวผมจะแจกให้
อ๋อ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับปลุกเสกมา เยอะเลยล่ะ
โอเค
เสกมาดีแล้วก็ทำเป็นเขาเรียกนะเป็นศิลปะของกรมศิลปากรด้วยเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
อื ม
อ๋อค่ะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะอาจารย์
ไม่มีโอกาสคุยกัน ไม่มีโอกาสเจอกันครับเดี๋ยวดูให้
อาค่ะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะอาจารย์อ๋อถ้าอย่างงั้น
ไม่เป็นไรครับ
เหลืออีก4นาทีจะหมดแล้วอาจารย์ขาช่วยทิ้งท้ายหน่อยฝากว่าสำหรับคนที่โสดนะอันเนี้ยเทปนี้คือดวงคู่แท้อยู่ตรงไหนในดวงคุณอาจารย์ฝากให้คนฟังอะที่โสดอะทั้งหญิงทั้งชาย ฟังหน่อยได้ไหมว่าเนี่ยอยากมีคู่แต่ไม่มีคู่สักทีมันมีอะไรที่แบบ ข้อคิดหรืออะไรอาจารย์เป็นเสริมอะไรแบบนี้
ได้ครับผมขออนุญาตแบ่งเป็น2 part นะ part แรกเนี่ยผมขอพูดในเชิงของโหราศาสตร์
อืม
โอเค ในฐานะหมอดูนะครับคุณไม่จำเป็นต้องหาคู่หรอก
ค่ะ
อืม
คู่เขาต้องหาซึ่งกันและกันอยู่แล้วเราจะต้องเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่เสมอเขามีเวลาที่ชัดเจน
อืม
แต
อืม่
เราก็จะบอกว่างั้นฉันไม่หาแล้วฉันนอนอยู่บ้านก็ไม่มีวันเจอนะครับ
อืม
เราก็ต้องพยายามด้วย ถูกไหมมือขวาพยายามมือซ้ายก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้น
อืม
ถ้าเราอยากได้คู่ที่ใช่ เราก็พยายามเอาตัวเราไปอยู่ในสถานที่ที่ใช่เดี๋ยวมันจะเจอคู่ที่ใช่ได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ผมบอกครับพยายามใส่แหวนนิ้วซ้าย ถ้า
นิ้ว
แหวนนิ้วก้อยมือซ้ายไว้มันจะทำให้เรามีเสน่ห์
ก้อย
คนก็จะเอ็นดูเมตตาเรานะครับ
อ๋อ
ทีนี้ผมขอพูดใน part ของหลักจิตวิทยานิดนึงไหนๆก็นั่นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกว่าทุกคน อยู่ได้ด้วยตัวเรา
อืม
ทุกคนอยู่ได้ด้วยตัวเองเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเราเองก่อนนะไม่ใช่ฉันมีคู่ฉันจะต้องไปอยู่กับคู่ฉันจะต้องพึ่งพาเขาฉันจะต้องถ้าเขาจากไปฉันจะต้องทุกข์ใจ
อืม
คุณต้องพึ่งพาด้วยตัวเองก่อนแล้วพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ดังนั้นการมีคู่ไม่ใช่ไปพึ่งคู่เราต้องมีกำลังที่จะช่วยเหลือคู่ครองของเราได้
อืม
โอเคเนาะ
เข้าใจ
ดังนั้น มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ เขาบอกเวลาของหายเนี่ยถ้าเราไม่หาเดี๋ยวมันเจอเองเคยเป็นไหมแหวนหายของหายเนี่ยเดี๋ยว ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วไม่หาแล้วเดี๋ยวเจอ
จริง บางทีก็เออ
ถ้าบางทีเราทำใจให้สบายๆให้สบายๆนะครับแล้วปฏิบัติตัวให้ดี
อืม
ทำตัวให้มีเสน่ห์ช่วยเหลือผู้คนเยอะๆมีความเมตตาเป็นหลักเชื่อผมเถอะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแย่งกันจีบคุณเอง
อืม
อ๋ออาจารย์ขาพูดอย่างนี้นี่อาจารย์เชื่อในพรหมลิขิตใช่ไหมคะ
แน่นอนครับผมลิขิตมีจริงครับไม่ใช่ว่าเชื่อมีจริงๆครับ
โอเค ถ้างั้นอาจารย์คะลูกค้าเราชอบถามว่าเฮ้ยเขาเชื่อในพรหมลิขิตมาใช้ Bangkok Matching ก็ไม่ใช่พรหมลิขิตสิ การที่เขาเดินมาบริษัทจัดหาคู่ถือว่าไม่ใช่พรหมลิขิตอาจารย์คิดว่าไงคะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ การที่คุณจะใส่เสื้อหนึ่งตัวเนี่ย มันแปลว่าพรหมลิขิตจะเลือกให้ฉันจะใส่เสื้อตัวนี้หรือคุณเป็นคนเลือกใส่เสื้อ
เราเลือก
ถูกไหมเราเป็นคนเลือกใส่เสื้อ
อืม
เช่นเดียวกันครับถ้าคุณอยากเจอคู่ที่ใช่พรหมลิขิตจะชักนำคนเข้ามาแต่เครื่องมือในการหาคนมันคือเรา เวลาเราจะตกปลา เราเหวี่ยงเบ็ดไปตกปลาปลาตัวไหนมีวาสนากับเรามันก็จะติดเบ็ดแต่เราต้องมีเบ็ดต้องมีเครื่องมือในการหาที่มีคุณภาพถูกไหม
อืม
อ๋อ
ไม่งั้นปลาตัวนั้นมาติดเบ็ดแล้วมันก็หลุดเพราะเบ็ดไม่มีคุณภาพ
อืม
การที่คุณหาคู่เองกับการที่คุณมาหาบริษัทที่เป็นมืออาชีพในการหา อุปกรณ์มันต่างกันดังนั้นบริษัทที่ช่วยในการหาคู่
อ๋อ
อืม
ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เข้มแข็ง ให้คุณหาคู่ที่ดีขึ้นส่วนการที่คุณจะได้คู่ที่ดีหรือไม่ หนึ่งบริษัทคัดกรองสองคุณก็ต้องพิจารณาด้วย ถูกไหมดังนั้น
อืม
อ๋อ
วาสนาจะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องช่วยวาสนาด้วยครับ
อืม
อ๋อดังนั้นการที่เขาตัดสินใจใช้บริการจัดหาคู่ของ Bangkok Matching ก็คือหรือที่ไหนก็คือพรหมลิขิตให้เขามาตัดสินใจมาใช้
ใช่ครับ ใช่
อ๋อโอเคค่ะดังนั้นอันนี้เราจบเทปเนาะเราจะบอกว่าจากที่อาจารย์เผือกพูดเนาะพรหมลิขิต
ครับ
คือสิ่งที่เรากระทำนี่แหละก็คือพรหมอะมาลิขิตให้เรา ดลใจให้เราเลือกใช้บริการดังนั้นอย่าคิดว่าพรหมลิขิตก็คือการรออยู่เฉยๆอยู่กับบ้านอยู่กับห้องจะได้เจอคนนะคะอันนี้ข้อคิดปิดท้ายอาจารย์เผือกอาจารย์เผือกขาเทปวันนี้จบแล้วยังไงกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยแต่เดี๋ยวเราพบกันเทปถัดไปนะคะอาจารย์
ยินดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยได้เลยยินดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปิด Live เลยนะครับ
อ่า ออกจาก Live ได้เลยค่ะเดี๋ยวทางเราก็จะทยอยออกอ่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เอาต่อเอาต่อต่อก่อนแด โอ้